สวัสดีค่ะ บริษัท GreenVCI นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัว VCI Powder GVP หนึ่งร้อย ค่ะ ซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะคะ เราได้มีการทดลองในรูปแบบของการละลายน้ำค่ะ ส่วนในการทดลองนี้นะคะ เราจะมาลองด้วยวิธีการแบบแห้งหรือวิธี Dry Solution นั่นเอง ซึ่งทางเรานะคะก็จะนำผง VCI Powder ค่ะ บรรจุลงในซองชนิดพิเศษที่สามารถปล่อยไอระเหยออกมาจากซองได้นั่นเองค่ะ โดยวิธีการนะคะ เราจะนำเหล็กทั้งสองแผ่นนะคะ บรรจุลงในกล่องพลาสติกที่มีฝาล็อกนะคะ และนำตัว VCI Powder GVP หนึ่งร้อย รูปแบบซองขนาด สิบ กรัมนะคะ ลงเข้าไปในกล่องด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้นำกล่องพลาสติกไปวางไว้ตรงลานกลางแจ้งค่ะ เพื่อที่จะทดลองประสิทธิภาพของ VCI Powder และประสิทธิภาพในการใช้งานในอุณหภูมิที่แท้จริงที่มีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ผ่านไป สิบสี่ วันค่ะ เราได้ทำการแกะผลการทดลองออกมานะคะ ในส่วนของกล่องที่ไม่มีตัว VCI Powder ค่ะ ก็เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าแผ่นเหล็กนะคะ มีการเกิดสนิมเกิดขึ้นค่ะ คราวนี้ก็มาดูกล่องที่มีตัว VCI Powder นะคะ แผ่นเหล็กค่ะ ก็จะมีความใสยังไม่ได้มีการเกิดสนิมเกิดขึ้นค่ะ เมื่อมองได้ตาเปล่า ซึ่งทางเรานะคะได้เพิ่มความเข้มข้นของความชื้นโดยการเพิ่มปริมาณน้ำ ลองฉีดน้ำใส่กล่องดูค่ะ แต่ลองแล้วคิดว่าอาจจะยังไม่เพียงพอค่ะ ก็เลยได้มีการนำลังพลาสติกนะคะ มาบรรจุใส่น้ำเพื่อที่จะนำกล่องทั้งสองใบค่ะ มาจำลองสถานการณ์การล่องเรือขนส่งสินค้าทางเรือนั่นเองค่ะ น้ำอาจจะไม่มีความเค็มเท่าทะเลนะคะ แต่มีความชื้นเพิ่มมากขึ้นแน่นอนค่ะ การทดลองยังคงดำเนินการต่อไปนะคะ เพื่อดูประสิทธิภาพการป้องกันสนิมของ VCI Powder ผลการทดลองจะเป็นยังไงติดตามได้ใน อี พี หน้าเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ VCI Powder หรือผลิตภัณฑ์กันสนิมชนิดอื่นๆ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ